เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงสูง เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความเร็วในการสั่นสะเทือนมาก มีความถี่สูง ให้เสียงสูงหรือเสียงแหลม เสียงต่ำ เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความเร็วในการสั่นสะเทือนน้อย มีความถี่ต่ำ ให้เสียงต่ำหรือเสียงทุ้มค่ะ เกร็ดความรู้เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงรอบตัวเรามีเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียง ความถี่มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ ความถี่ที่มนุษย์ได้ยิน อยู่ในช่วงระดับ 20-20,000 เฮิรตซ์ขึ้นไปค่ะ กิจกรรมที่ 1.2 เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไร การทดลองตอนที่ 1นำไม้บรรทัดวางที่ขอบโต๊ะแล้วกดไม้บรรทัดตามความยาวที่ระดับ 5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และ 15 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูการทดลองกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในระดับความยาวของไม้บรรทัดที่แตกต่างกันทำให้ไม้บรรทัดเกิดการสั่นสะเทือนไม่เหมือนกัน จึงทำให้เกิดเสียงที่ไม่เหมือนกันตามมาด้วยค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อระดับความยาวของไม้บรรทัด 5 เซนติเมตร ไม้บรรทัดจะสั่นเร็วกว่าที่ระดับความยาว 15 เซนติเมตร จึงทำให้เสียงมันเกิดแตกต่างกัน ความถี่ต่างกัน นี้เราไปดูสรุปกันเลยนะคะว่า ถ้าความถี่มากจะให้เสียงอะไร ความถี่น้อยจะให้เสียงอะไรค่ะ สรุปการทดลองนะคะ จากกิจกรรมเรานำไม้บรรทัดไปวางที่ขอบโต๊ะในระดับความยาวที่แตกต่างกัน เราจะเห็นว่าไม้บรรทัดมีความถี่ในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแตกต่างกัน เพราะนั้นเราลองมาดูสิคะว่า ถ้าความถี่มากจะให้เสียงอะไร ถ้าความถี่น้อยจะให้เสียงอะไรค่ะ
เสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากความถี่ในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งในกิจกรรมของเราก็คือไม้บรรทัดพลาสติกค่ะ โดยถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่มาก เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูง และถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่น้อย เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำค่ะ
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่มาก เสียงที่ได้จะเป็นเสียงสูง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่น้อย เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ
เสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากความถี่ในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งในกิจกรรมของเราก็คือไม้บรรทัดพลาสติกค่ะ โดยถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่มาก เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูง และถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่น้อย เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำค่ะ
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ
จากการทดลองเรามาลองตอบคำถามกันดูสิคะว่า ฉันรู้อะไรเกี่ยวกับการทดลองบ้าง ข้อ 1 ความยาวของไม้บรรทัด ส่วนที่สั่นสัมพันธ์กับมวลของไม้บรรทัด ส่วนที่สั่นหรือไม่ ความยาวของไม้บรรทัด กับ มวลของไม้บรรทัดที่สั่นมีความสัมพันธ์กัน ถ้ามีมวลมากจะทำให้ไม้บรรทัดสั่นได้น้อย ถ้ามีมวลน้อยจะทำให้ไม้บรรทัดสั่นได้มากนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ขณะที่ได้ยินเสียงสูงที่สุด ความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดเป็นอย่างไร เพราะเหตุใด ในขณะที่ได้ยินเสียงสูงมากที่สุด ความถี่ของไม้บรรทัด ก็จะมากไปด้วย เพราะไม้บรรทัดเกิดการสั่นมาก จึงทำให้เกิดความถี่มากและเกิดเสียงสูงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ในขณะที่ได้ยินเสียงที่ต่ำที่สุด ความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดเป็นอย่างไร เพราะเหตุใด ความถี่ของไม้บรรทัดในเสียงที่ต่ำที่สุด ก็คือมีความถี่น้อย เพราะไม้บรรทัดมีการสั่นสะเทือนน้อยนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดเป็นเสียงต่ำที่สุดค่ะ ในการทดลองเสียงที่สูงที่สุดก็คือในระดับไม้บรรทัด 5 เซนติเมตร ส่วนเสียงที่ต่ำที่สุดก็คือในระดับเสียงของไม้บรรทัดอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ กิจกรรมการทดลองตอนที่ 2 กิจกรรมนี้เราจะมีอุปกรณ์คือแก้วน้ำ2ใบนะคะ น้ำสี แล้วก็ไม้ตะเกียบค่ะ ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เทน้ำสีลงไปในแก้วทั้งสองใบในปริมาณที่แตกต่างกัน หลังจากนั้นใช้ไม้ตะเกียบตีที่ข้างแก้วนะคะ ในการตีเราจะใช้แรงที่เท่ากันในการตี แก้วน้ำทั้งสองใบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าแก้วน้ำทั้งสองใบมีเสียงที่แตกต่างกัน นอกจาก มีเสียงที่แตกต่างกันแล้วในการทดลอง อะไรเป็นตัวแปรต้นคะ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่กำหนดให้แตกต่าง อะไรคือสิ่งที่กำหนดให้แตกต่างคะ ในการทดลองนักเรียนสังเกตเห็นไหม สิ่งที่กำหนดให้แตกต่างก็คือปริมาณของน้ำในแก้วนั่นเอง มีความแตกต่างกัน น้ำในแก้วทั้งสองใบมีมวลไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดเสียงไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ การทดลองตอนที่ 2 เรามาตอบคำถามฉันรู้อะไรกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 มวลของน้ำในขวดแก้วทั้งสองใบแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะ แก้วใบที่ 1 จะมีมวลน้อยกว่าแก้วใบที่ 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 มวลของน้ำในขวดแก้ว มีความสัมพันธ์กับเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินอย่างไร นักเรียนสังเกตเห็นแก้วใบที่ 1 ไหมคะ แก้วใบที่ 1 มีมวลน้อย ทำให้เกิด แรงสั่นสะเทือนมาก ทำให้เกิดเสียงสูงนั่นเอง ส่วนแก้วใบที่ 2 มีมวลมาก มีแรงสั่นสะเทือนน้อย ทำให้เกิดเสียงต่ำค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 มวลของน้ำในแก้วสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำอย่างไร แก้วใบที่ 1 มีมวลน้อย เมื่อเราตีที่ข้างแก้วทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนมาก เกิดความถี่มาก ทำให้เกิดเสียงสูงค่ะ ส่วนแก้วใบที่ 2 มีมวลมาก แรงสั่นสะเทือนก็น้อย ความถี่น้อย จึงทำให้เกิดเสียงต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 เสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินมีความสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำอย่างไร เพราะเหตุใดนะคะ ความถี่เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่มาก จะให้เสียงสูงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เกิดแรงสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่น้อยจะให้เสียงต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงสูงเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความเร็วในการสั่นสะเทือนมาก มีความถี่สูงและ มีมวลน้อยก็จะให้ความถี่มากนั่นเองค่ะ ต่อไป เสียงต่ำ แหล่งกำเนิดเสียงมีความเร็วในการสั่นสะเทือนน้อย จึงทำให้มีความถี่น้อยหรือมีความถี่ต่ำ และถ้ามีมวลมากความถี่ก็จะน้อยจึงให้เสียงต่ำตามไปด้วยค่ะ ตรงนี้นักเรียนอย่าสับสนนะคะ เราลองมาดูสไลด์นี้อีกรอบนึงค่ะ ถ้าความถี่ สูง จะให้เสียง สูง มีมวลน้อยความถี่สูงให้เสียงสูงนะคะ ต่อไป ถ้าความถี่ต่ำ ความถี่ต่ำจะให้เสียงต่ำ มีหมายถึงมีมวลมาก แรงสั่นสะเทือนหรือความถี่น้อยจะให้เสียงต่ำนั่นเองค่ะ นักเรียนไม่สับสนกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถ คอมเมนต์ข้อความทักมาถามคุณครูได้ว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ แล้วก็คุณครูจะมาตอบคำถามให้นักเรียนค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ